ตกตะลึงกันยกบ้านหมอปลายพลายกระซิบทักเตือนหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ว่านั่นคืออาณสัญญาณจากเบื้องบนสู่การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งมโหฬารและราศีเดียวที่พลังงานแห่งฟ้าดินกำลังโคจรมาสถิตณเรือนการเงินอย่างเต็มกำลังก็คือชาวราศีกันย์ บัดนี้ฟ้าได้เปิดออกอย่างเป็นทางการเทพยดาผู้พิทักษ์รักษาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชากำลังจะลงมาประทานพรอันประเสริฐสุดในรอบหลายทศวรรษบุญบารมีที่ท่านได้เคยสั่งสมมาแต่อดีตชาติกำลังจะสำแดงอิทธิฤทธิ์ส่งผลเป็นปรากฏการณ์แห่งโชคลาภที่เหนือจินตนาการ เตรียมตัวเตรียมใจของท่านไว้ให้ดีเพราะดวงชะตากำลังจะพลิกผันแบบฉับพลันจากคนธรรมดาสู่การเป็นอภิมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืนและนี่ไม่ใช่แค่เงินแสนเงินล้านแต่เป็นมหาโชคก้อนมหึมาจากการถูกรางวัลที่1มูลค่า90ล้านบาท ลองนึกภาพวินาทีที่คุณตรวจสลากในมือแล้วตัวเลขทั้งหมดปรากฏเรียงกันตรงหน้าความรู้สึกตื่นเต้นจนหัวใจแทบจะหยุดเต้นเงินจำนวนมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามาสู่บัญชีแบบไม่ทันตั้งตัวนี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันแต่มันคือผลบุญที่จัดสรรมาเพื่อชาวราศีกันโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ดาวขุมทรัพย์โคจรมามอบความมั่งคั่งให้อย่างสาสมที่สุด จงเปิดรับกระแสทานแห่งความร่ำรวยที่กำลังจะถาโถมเข้ามาเพราะนี่คือบทพิสูจน์แห่งวาสนาที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้ 1. ด้านการเงิน สำหรับภาพรวมสถานะทางการเงินของชาวราศีกันในช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังโคจรทำมุมส่งกระแสแห่งความมั่งคั่งมาสู่เรือนการเงินหรือภพกดุมภะของท่านอย่างเต็มกำลังปรากฏการณ์นี้หมอช้างทศพรศรีตุลาได้ชี้ชัดว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทางการเงินอย่างเป็นกอบเป็นกำสภาพคล่องจะดีดตัวสูงขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์รายรับไม่ได้มาจากช่องทางเดียวอีกต่อไปแต่จะมีกระแสเงินสดหลั่งไหลเข้ามาจากหลายทิศทางไม่ว่าจะเป็นรายได้เสริมงานพิเศษหรือผลตอบแทนจากการลงทุนที่เคยหว่านเมล็ดเอาไว้ในอดีตหนี้สินที่เคยเป็นภาระหนักอึ้งจะค่อยๆถูกปลดเปลื้องจนหมดสิ้นไปได้อย่างน่าทึ่งขณะเดียวกันหมอลักษณ์เรขานิเทศได้ฟันธงอย่างชัดเจนว่านี่คือช่วงเวลาที่ดวงชะตาพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีในเรื่องทรัพย์สินเงินทองจากที่เคยติดขัดจะกลับกลายเป็นความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนสอดคล้องกับนิมิตของหมอปลายพรายกระซิบที่กล่าวถึงพลังบุญเก่ากำลังหนุนนำอย่างสูงสุดทำให้เกิดปรากฏการณ์เงินต่อเงิน การนำทรัพย์สินไปลงทุนในช่วงนี้จะก่อให้เกิดผลกำไรงอกเงยอย่างรวดเร็วเกินคาดโดยเฉพาะการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เทคโนโลยีหรือธุรกิจบริการจะให้ผลตอบแทนที่น่าพึงพอใจเป็นพิเศษขอให้ชาวราศีกันบริหารจัดการเงินที่กำลังจะเข้ามาอย่างมีสติและรอบคอบเพราะนี่คือโอกาสทองในการสร้างฐานะที่มั่นคงไปตลอดชีวิตจงเปิดบัญชีใหม่เพื่อรอรับความมั่งมีที่ฟ้าดินกำลังจะประทานให้ค่ะ 2. ด้านการงาน ในมิติของหน้าที่การงานชาวราศีกันย์กำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคแห่งความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริงอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เคยสร้างแรงกดดันและความเหนื่อยยากได้คลายกำลังลงแล้วและบัดนี้เป็นเวลาที่ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นตัวแทนของยศศักดิ์และอำนาจกำลังจะโคจรเข้ามาเปล่งประกายในตำแหน่งที่เป็นคุณประโยชน์ต่อดวงชะตาหมอช้างได้ให้ทัศนะไว้ว่านี่ คือช่วงเวลาที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาจะมองเห็นศักยภาพและความสามารถที่ซ่อนอยู่ของท่าน ผลงานที่เคยทำไว้จะถูกนำมาปัดฝุ่นและได้รับการยอมรับในวงกว้างมีเกณฑ์การเลื่อนตำแหน่งการปรับขึ้นเงินเดือนหรือได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่จะเป็นบันไดนำท่านไปสู่จุดสูงสุดของสายอาชีพสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่ถือเป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการส่งใบสมัครเพราะท่านจะมีเสน่ห์และพลังดึงดูดให้ได้รับข้อเสนอที่น่าพึงพอใจในขณะที่หมอลักษณ์ได้ฟันธงเอาไว้ว่าอุปสรรคและศัตรูในที่ทำงานจะแพ้ภัยตัวเองไปใครที่เคยคิดร้ายจะกลับกลายมาเป็นมิตรหรือถูกโยกย้ายออกไปให้พ้นทางนี้คือการเปิดทางสว่างเพื่อให้ชาวราศีกันได้ แสดงฝีมืออย่างเต็มที่โดยไม่มีสิ่งใดมาขัดขวางนอกจากนี้ หมอปลายยังได้เสริมอีกว่าพลังงานบวกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือจะช่วยเสริมอำนาจบารมีทำให้คำพูดของท่านมีน้ำหนักและได้รับการเชื่อถือมากขึ้นการเจรจาต่อรองใดๆจะประสบความสำเร็จอย่างงดงามจงเตรียมตัวรับผิดชอบตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นและภารกิจที่จะสร้างชื่อเสียงให้แก่ท่านไปอีกนานเท่านานคะ 3. ด้านโชคลาภ เมื่อกล่าวถึงเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่านี่คือช่วงเวลาที่ชาวราศีกันย์มีดวงโดดเด่นและน่าจับตามองมากที่สุดราศีหนึ่งพลังของดาวราหูที่โคจรอยู่ในมุมที่ส่งผลดีอย่างไม่คาดคิดกำลังจะมอบโชคขนาดใหญ่ที่มาแบบไม่ทันให้ตั้งตัวหมอลักษณ์ได้ชี้ชัดและฟันธงเลยว่านี่คือปรากฏการณ์รวยฟ้าผ่าหรือการได้รับทรัพย์สินมาอย่างฉับพลันทันใดโชคลาภในที่นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเสี่ยงโชคจากตัวเลขเพียงอย่างเดียวแต่อาจมาในรูปแบบของการได้รับมรดกตกทอดที่ดินผืนงามการได้รับของมีค่าจากผู้ใหญ่ที่เมตตาเอ็นดูหรือแม้กระทั่งการได้ รับสินคืนจากลูกหนี้ที่ห่างหายไปนานอย่างปาฏิหาริย์ทางด้านหมอช้างได้วิเคราะห์ว่าดาวเกตซึ่งเป็นดวงดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเรื่องเหนือธรรมชาติกำลังโคจรมาสัมพันธ์กับดวงชะตาของชาวราศีกันอย่างมีนัยสำคัญท่านจึงมีโอกาสที่จะได้รับโชคจากกลางสังหรณ์ความฝันหรือเลขที่ได้มาจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสิ่งเคารพบูชาและนี่คือสิ่งที่หมอปลายพรายกระซิบได้ย้ำเตือนมาตลอดว่าบุญกุศลที่ท่านได้สร้างสมมาโดยเฉพาะการทำบุญกับโรงพยาบาลการบริจาคโลงศพหรือการช่วยเหลือชีวิตสัตว์ กำลังจะตอบสนองกลับมาเป็นมหาโชคอย่างทวีคูณขอให้ท่านหมั่นสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวให้ดีไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนรถที่เห็นบ่อยๆเลขที่บ้านหรือเลขอายุของบุคคลอันเป็นที่รักเพราะสิ่งเหล่านี้อาจเป็นกุญแจนำทางไปสู่ขุมทรัพย์ก้อนโตที่กำลังรอท่านอยู่จงเปิดใจรับความเฮงที่กำลังจะมาเยือนถึงหน้าประตูบ้านได้เลยค่ะ 4. ด้านความรัก สำหรับเรื่องราวของหัวใจชาวราศีกันนั้นจักรวาลกำลังจะจัดสรรให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักและความสุขสมหวังกำลังจะโคจรเข้ามาสู่ตำแหน่งที่สวยงามที่สุดในรอบหลายปีส่งผลให้พลังแห่งเสน่ห์ของท่านเปล่งประกายเจิดจรัสจนใครๆก็ต้องเหลียวมองหมอช้างได้กล่าวไว้ว่าสำหรับคนโสดนี่คือช่วงเวลาแห่งการสิ้นสุดความเหงาท่านจะได้พบเจอกับคนที่ใช่แบบไม่คาดฝันอาจเป็นการพบกันในระหว่างการเดินทางการเข้าสังคมหรือแม้กระทั่งผ่านการแนะนำจากเพื่อนฝูงคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีมีความมั่นคงและพร้อมที่จะสร้างอนาคตที่จริงจังร่วมกับท่าน ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนั้นหมอลักษณ์ได้ฟันธงว่าความสัมพันธ์ที่เคยจืดจางหรือมีปัญหาขัดแย้งจะกลับมาหวานชื่นและเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การปรับความเข้าใจการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานการมีบุตรหรือการซื้อบ้านหลังใหม่ความรักจะกลายเป็นพลังบวกที่ช่วยส่งเสริมให้ชีวิตในด้านอื่นๆดีขึ้นตามไปด้วยสอดคล้องกับที่หมอปลายได้สื่อสารว่าพลังแห่งเมตตามหานิยมที่เกิดจากบุญบารมีเก่า จะดึงดูดคู่บุญคู่บารมีที่แท้จริงเข้ามาในชีวิตปัญหาเรื่องรักสามเศร้าหรือมือที่สามจะหมดสิ้นไปเพราะพลังงานที่ไม่ดีจะถูกตัดขาดออกไปโดยสิ้นเชิงขอให้ท่านดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอเปิดหัวใจให้กว้างและเตรียมพร้อมรับความรักที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่กำลังจะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของท่านให้มีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนค่ะ 5. ด้านการทำธุรกิจ ในแง่ของการประกอบธุรกิจส่วนตัวนี่คือช่วงเวลาแห่งการทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดของชาวราศีกันอย่างแท้จริงดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านและเป็นดาวแห่งการเจรจาค้าขายกำลังโคจรอย่างมีพลังและทำมุมสนับสนุนกับดาวพฤหัสบดีอย่างสมบูรณ์แบบหมอช้างได้วิเคราะห์ว่านี่คือสภาวะที่เรียกว่าวาจาเป็นทรัพย์การเจรจาธุรกิจทุกประเภทจะราบรื่นและปิดการขายได้อย่างง่ายดายโครงการใหม่ๆที่ริเริ่มในช่วงนี้จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดและสร้างผลกำไรมหาศาลท่านจะมองเห็นช่องทางการตลาดที่คนอื่นมองไม่เห็นและสามารถคว้าโอกาสทางธุรกิจ จะนั้นมาครองได้ก่อนใครการขยับขยายสาขาการร่วมทุนกับพันธมิตรหรือการนำเข้าส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศจะประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายขณะที่หมอลักษณ์ได้ฟันธงอย่างหนักแน่นว่านี่คือจังหวะที่ท่านจะสามารถเอาชนะคู่แข่งทางการค้าได้อย่างราบคาบอุปสรรคทางธุรกิจที่เคยเป็นปัญหาเรื้อรังจะได้รับการแก้ไขจนหมดสิ้นไปและท่านจะกลายเป็นผู้นำในตลาดที่ท่านอยู่นอกจากนี้หมอปลายยังได้ชี้นะว่าพลังแห่งเทพเจ้าโชคลาภอย่างพระพิฆเนศหรือท้าวเวสสุวรรณที่ท่านเคารพบูชาจะช่วยเปิดทางให้การค้าขายรุ่งเรืองอย่างถึงที่สุด กระแสเงินสดจะหมุนเวียนในธุรกิจอย่างคล่องตัวและจะสามารถดึงดูดลูกค้ารายใหญ่และคำสั่งซื้อล็อตโตเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องจงกล้าที่จะคิดใหญ่และลงมือทำตามแผนที่วางไว้เพราะทุกย่างก้าวของท่านในเชิงธุรกิจช่วงนี้มีแต่คำว่ารุ่งกับรวย เท่านั้น 6. ด้านถูกหวยรวยเงินล้าน มาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยสำหรับดวงชะตาด้านการถูกหวยรวยทรัพย์ของชาวราศีกันนี่ไม่ใช่แค่ความฝันลมๆแล้งๆอีกต่อไปแต่มันคือปรากฏการณ์แห่งโชคชะตาที่ฟ้าดินได้ลิขิตไว้แล้วอย่างชัดเจน หมอลักษณ์ได้ฟันธงดังลั่นว่าดาวมฤตยูที่โคจรอยู่ในมุมที่คาดไม่ถึงกำลังจะทำงานร่วมกับดาวราหูเพื่อสร้างปรากฏการณ์พลิกชีวิตแบบฉับพลันที่สุดในรอบหลายสิบปีและการพลิกชีวิตครั้งนี้คือการได้รับเงินก้อนใหญ่มหึมาจากการเสี่ยงโชครางวัลที่หนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัยสอดคล้องกับคำทำนายของหมอช้างที่ชี้ว่ากระแสพลังงานจากพพลาพักของชาวราศีกันนั้นแข็งแกร่งอย่างยิ่งยวดทำให้ท่านมีสัมผัสที่6หรือลางสังหรณ์ที่แม่นยำเป็นพิเศษเกี่ยวกับตัวเลขโชคลาภและที่สำคัญที่สุดหมอปลายพรายกระซิบได้ยืนยันผ่านนิมิตว่าสัญญาณแผ่น ดินไหวที่เกิดขึ้นนั้นคืออาณาจักรเบื้องบนเพื่อปลดปล่อยพลังบุญเก่าของชาวราศีกันที่ได้ทำไว้กับสาธารณกุศลขนาดใหญ่ให้ส่งผลในฉับพลันทันที บุญนั้นจะแปลงสภาพมาเป็นโชคลาภระดับอภิมหาเศรษฐีมูลค่า 90 ล้านบาทตามที่ดวงดาวได้บ่งชี้ไว้ตัวเลขแห่งโชคชะตาอาจปรากฏขึ้นมาจากแหล่งที่ไม่คาดฝัน ไม่ว่าจะเป็นเลขอายุของบรรพบุรุษที่ล่วงลับเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาเข้าฝันหรือตัวเลขที่คุณรู้สึกผูกพันเป็นพิเศษโดยไม่มีเหตุผลจงเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองให้มากที่สุดในช่วงเวลานี้เมื่อซื้อสลากแล้วให้เก็บรักษาไว้ให้ดีเพราะมันคือตั๋วเงินที่จะเปลี่ยนสถานะของท่านไปตลอดการเตรียมภาชนะไว้รองรับความมั่งคั่งที่กำลังจะสาดเข้ามาในชีวิตเพราะนี่คือรางวัลจากฟ้าที่มอบให้แด่ผู้มีบุญวาสนาอย่างชาวราศีกันโดยเฉพาะ 7. ด้านชีวิต ภาพรวมของชีวิตชาวราศีกันในช่วงต่อจากนี้ไปคือการก้าวเข้าสู่บทใหม่ที่สว่างไสวและเปี่ยมไปด้วยความสุขอย่างแท้จริงดาวทุกดวงที่เคยส่งผลเสียได้ย้ายออกไปจนหมดสิ้นแล้วบัดนี้ท้องฟ้าแห่งชะตากรรมของท่านปลอดโปร่งและเปิดกว้างอย่างที่สุดหมอช้างได้กล่าวว่านี่คือช่วงเวลาแห่งการยกเครื่องชีวิตใหม่ท่านจะรู้สึกมีพลังมีไฟและมีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาปัญหาสุขภาพที่เคยรบกวนจิตใจจะได้รับการรักษาที่ถูกทางและค่อยๆทุเลาลงจนหายเป็นปกติสุขภาพจิตจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดความเครียดความวิตกกังวลจะมาลา อย่าหายไปเหลือไว้เพียงความสงบสุขและความเบิกบานใจหมอลักษณ์ได้ฟันธงว่านี่คือช่วงเวลาที่ท่านจะได้ปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองท่านจะค้นพบความสามารถใหม่ๆหรือกล้าที่จะทำในสิ่งที่เคยกลัวสิ่งนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างถาวรไม่ว่าจะเป็นการย้ายที่อยู่ไปสู่สภาพแวดล้อมที่ดีกว่าการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์เพื่อสุขภาพหรือการเริ่มต้นทำงานอดิเรกที่สร้างความสุขได้อย่างมหาศาลและที่สำคัญหมอปลายได้เน้นย้ำว่านี่คือผลจากการที่เจ้ากรรมนายเวรได้อโหสิกรรมให้ท่านแล้ว จากผลบุญที่ท่านได้อุทิศไปอย่างสม่ำเสมอชีวิตจึงไร้ซึ่งอุปสรรคขัดขวางขอให้ท่านใช้ช่วงเวลานี้ในการพัฒนาตนเองทั้งทางโลกและทางธรรมหมั่นสวดมนต์ทำสมาธิและแผ่เมตตาเพื่อรักษาคลื่นพลังงานบวกนี้ไว้กับตัวแล้วชีวิตของท่านจะสมบูรณ์พร้อมในทุกมิติอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย 8. ด้านเสี่ยงโชคชะตา ในมิติของการเสี่ยงโชคชะตาซึ่งครอบคลุมมากกว่าการซื้อสลากกินแบ่งแต่หมายรวมถึงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงหรือการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตที่ต้องเดิมพันต้องบอกว่าชาวราศีกันกำลังยืนอยู่ในจุดที่ได้เปรียบอย่างมหาศาลดวงดาวแห่งการเสี่ยงโชคมิได้มีเพียงดวงเดียวแต่เป็นการผนึกกำลังกันของดาวราหูและดาวเกตซึ่งเป็นตัวแทนของโชคอันพิศวงและสิ่งลี้ลับหมอลักษณ์ได้ฟันธงอย่างชัดเจนว่าสัญชาตญาณของชาวราศีกันในช่วงนี้จะเฉียบคมประดุจดั่งตาที่สามเปิดออกท่านจะสามารถมองเห็นโอกาสทำกำไรในตลาดหุ้นที่มีความผันผวนสูง หรือการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลที่คนอื่นมองว่าเสี่ยงแต่ท่านจะสามารถเข้าถูกจังหวะและทำกำไรได้อย่างงดงามขณะเดียวกันหมอช้างได้ให้คำแนะนำว่าการเสี่ยงโชคที่เกี่ยวข้องกับที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ที่ถูกทิ้งร้างหรือการเข้าไปประมูลทรัพย์สินรอการขายจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สร้างผลตอบแทนก้อนโตได้อย่างไม่น่าเชื่อพลังของดวงดาวจะช่วยให้ท่านได้ของดีราคาถูกมาไว้ในครอบครองและสอดคล้องกับที่หมอปลายได้กล่าวเตือนว่าการเสี่ยงโชคชะตาในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อมีพื้นฐานมาจากบุญเก่าหนุนนำ และต้องเป็นการตัดสินใจที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนความโลภเพียงอย่างเดียวหากท่านคิดจะเสี่ยงโชคเพื่อนำเงินส่วนหนึ่งไปต่อยอดทำบุญหรือช่วยเหลือผู้อื่นพลังแห่งจักรวาลจะยิ่งตอบสนองและมอบความสำเร็จให้ท่านอย่างทวีคูณจงกล้าที่จะเดิมพันกับโชคชะตาในจังหวะที่ฟ้าเปิดทางแต่อย่าลืมที่จะใช้สติปัญญาควบคู่ไปกับสัญชาตญาณอันเฉียบแหลมของท่านแล้วท่านจะกลายเป็นผู้ชนะในทุกสนามที่ท่านเลือกลงไปเสี่ยงค่ะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ชาวราศีกัน จงเปล่งประกายเหมือนดาวที่สว่างที่สุดบนท้องฟ้าขอให้ช่วงเวลานี้นำพาความสำเร็จความสุขและความมั่นคงมาสู่ชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะวางแผนอะไรขอให้ทุกอย่างราบรื่นสมหวังและมีแต่คนดีๆเข้ามาเสริมพลังบวกให้หัวใจพองโต การงานขอให้รุ่งเรืองได้รับโอกาสที่คู่ควรการเงินไหลมาเทมามีโชคลาภแบบฟลุกๆเข้ามาให้ยิ้มกว้างความรักอบอุ่นใครโสดขอให้เจอคนจริงใจใครมีคู่ขอให้รักมั่นคงเติมเต็มกันทุกวัน ขอให้คุณสุขภาพแข็งแรงกายใจแข็งแกร่งพร้อมรับทุกสิ่งที่ดีที่จะเข้ามาในชีวิตในเร็วๆนี้นะคะ ราศีกันผู้มากด้วยความสามารถและโชคชะตากำลังเข้าข้างคุณ